สวัสดีครับผมน็อต พรานกครับ วันนี้ผมมีรถบ้านเกรด A มือเดียวป้ายแดงออกห้าง มานำเสนอพี่ๆหนึ่งคันครับ Altis 2012 1.6 G Duo ABS Airbag Top 1.6 นะครับนะฮะ ผมรีวิวให้พี่ๆดูรอบๆคันนะครับนะฮะรถประกันชั้นหนึ่งรถ มือเดียวป้ายแดงมีประกันชั้นหนึ่งตั้งแต่ป้ายแดง ทุกวันนี้ประกันชั้นหนึ่งก็ยังมีอยู่นะครับนะฮะให้พี่ดูนะครับ ยาง เป็น Continental นะครับนะฮะทั้ง4เส้นนะครับ ดอกหนาๆแน่นๆ ให้พี่ๆเอาไปใช้อีกหลายหมื่นกิโลนะครับนะฮะ รถ สวยสีเดิมไม่เคยทำสีนะครับนะฮะรถสวยสวยมากเลยครับคันนี้นะครับ นะฮะช้างเผือกก็ว่าได้เลยนะครับนะฮะ ไฟหน้าแท้ผมทำการขัดเคลือบให้แล้วนะครับพี่ๆนะฮะสปอตไลท์มีครบนะครับรถเป็นท็อป 1.6 นะครับนะฮะ มาพร้อมทะเบียนนะฮะ สวยๆนะครับพี่เขาจองมาตั้งแต่ออกป้ายแดงจองมา 5,000 นะครับนะฮะผมก็ให้ไปด้วยนะครับนะฮะทะเบียนสวยก้าวหน้าก้าวหลังคอละครังด้วยนะครับนะฮะ ไฟหน้าข้างซ้ายก็แท้เดิมโรงงานใสๆเลยนะครับผมขัดเคลือบให้แล้วนะครับไฟตัดหมอกมีมาครบนะครับชุดแต่งเป็นตัวเล็กแท้มาจากโรงงานเลยนะครับออกตั้งแต่ป้ายแดงเลยนะครับนะฮะ ผมให้พี่ๆดูสีข้างซ้ายนะครับ นะฮะ รถได้เดิมนะครับสวยจริงๆนะครับนะฮะจอดในร่มตลอดนะครับ สีเดิมๆไม่เคยทำนะครับนะฮะ สวยสีสวยๆเงาฉ่ำ 90% บวกๆเลยนะครับคันนี้นะฮะ ขอให้พี่ดูนะครับสวยจริงๆนะครับนะฮะ ปีกหลังก็มีมาให้นะครับนะฮะสเกิร์ตปีกหลังรถเป็น 1.6G นะครับ นะฮะไฟเป็นตาเพชรแล้วนะครับ นะฮะ เซ็นเซอร์ถอยหลังชุดแต่งตัวเล็ก ข้างหลังก็มีมาให้ครบหมดเลยนะครับ สวยจริงๆนะครับคันนี้นะฮะ เครื่องเกียร์ช่วงล่างดีมากนะครับรถเข้าศูนย์โตโยต้าทุกระยะนะครับนะฮะ เข้าตั้งแต่ป้ายแดงทุกวันนี้ก็ เข้าอยู่ถึงเดือน 6นะครับแล้วก็หลังจากนั้นมาพี่ก็ทำข้างนอกนะครับนะฮะคอมแอร์เพิ่งเปลี่ยนมาใหม่ด้วยนะครับ นะฮะ คอมแอร์เปลี่ยนมาใหม่ เกือบ 20,000 นะครับพี่เขาบอกผมนะครับนะฮะ ภาษี ตุลาคม 68 นะครับ นะฮะ16 ตุลา 68 นะครับเดี๋ยวผมให้ดูข้างในนะครับพี่ๆ สวยจริงๆนะครับสภาพช้างเผือกจริงคันนี้นะครับ นะฮะ เล่มนะฮะมันเปิดไม่ได้นะครับมือเดียวป้ายแดงนะครับไม่เคยผ่อนไม่เคยอะไรทั้งสิ้นซื้อเงินสดในเล่มลำดับเดียวนะครับเล่มเดิมๆนะครับผมขออนุญาตเก็บนะครับ แล้วก็ประกันชั้นหนึ่ง ตั้งแต่ป้ายแดงนะครับทุกวันนี้ก็ยังมีอยู่ถึง ถึง 27 กันยา 68 นะครับ ก็ให้ไปด้วยนะครับนะฮะพี่ๆรถดีแค่ไหนนะครับทำประกันชั้น 1 มาตลอดนะครับรถ 10 กว่าปีนะครับเนี่ยฮะคู่มืออะไรมีครบ book service มีครบหมดนะครับนะฮะนี่ฮะถุงมือ คู่มือใช้ถุงลมนิรภัยนะครับ ก็มีให้มาครบซีดีกระเป๋าหนังมีครบหมดนะครับ ผมขออนุญาตเก็บนะครับพี่ๆ นะฮะแล้วก็ พี่ดูนะฮะเบาะเดิมหนังแท้ตั้งแต่ป้ายแดงนะครับคันนี้สภาพดีจริงๆนะครับนะฮะผมทำการสปาให้แล้วนะครับ หนังเดิมแท้จากป้ายแดงทุกชิ้นนะครับ สวยจริง ๆนะครับ นะฮะพี่เขาใช้รักษาดีมากนะครับนี่ฮะผมโตโยต้าก็มีมาให้นะครับ ผ้ายางก็โตโยต้านี่ฮะ ผมทำการถอดซักหรือสปาให้ดูโครงสร้างภายในนะครับคลิปมีก่อนหน้านี้นะครับนะฮะพี่ๆสวยจริงๆนะครับเนี่ยฮะแผงประตูเดิมๆไม่เคยทำไม่เคยพ่นสีอะไรแต่อย่างใดนะครับ สวยจริงๆนะครับพี่ๆคันนี้นะฮะ นี่ฮะแล้วก็นวมคอนโซลมีแอร์แบ็กหนึ่งลูกนะครับ ฝั่งคนนั่งแล้วก็ คอนโซลอยู่ในสภาพที่ดีนะครับ สวยไม่มีแตกไม่มีร้าวนะครับ ส่วนมาก Altis จะแตกทุกคันคันนี้ไม่มีแตกไม่มีใดๆทั้งสิ้นนะครับ พี่เขาใช้รถได้ถนอมดีมากนะครับเนี่ยฮะพี่ๆดูพวงมาลัยนะครับ นะฮะไม่สึกไม่หลอเลยนะครับรถไมล์200,000 กว่านะครับ นะฮะผู้หญิงขับคนเดียวนะครับนะฮะเนี่ยผมให้พี่ๆดูนะครับ ไมล์เลขไมล์ 257,428นะครับนะฮะกับสภาพรถสภาพนี้นะครับนะฮะใช้คนเดียวรักษาดีดูแลถึงนะครับ ถือว่าไม่เยอะนะครับพี่ๆรถ10 กว่าปี ตกปีหนึ่ง20,000 โล นะฮะขี่มาแค่ทำงานแล้วก็จอดนะครับ ไม่ได้เยอะเลยนะครับนะฮะ พี่ดูวัสดุภายในนะครับ นะฮะ สติกเกอร์จาก ป้ายแดงก็ยังไม่ได้แกะสติกเกอร์วิทยุนะครับ ช่องแอร์แน่นๆเลยนะครับ นะฮะพี่เขาขับคนเดียวนะฮะพี่ดูเบาะฝั่งคนขับนะครับนะฮะนี่ผมไม่ได้ทำสักชิ้นนะครับนะฮะอยู่ในสภาพที่สวยมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูเบาะข้างหลังนะครับ นะฮะหายากแล้วนะครับคันนี้ผมให้สภาพ1 ใน 100เลยนะครับ ครบขององค์ประกอบของรถสวยคันนี้มีให้พี่ๆครบเลยนะครับ นะฮะนี่ฮะเบาะหลังก็แทบไม่มีคนนั่งแท้เดิมโรงงานทุกชิ้นนะครับ เบาะหนังรูนะครับพี่ๆนะฮะ แน่นๆตึงๆเลยนะครับ ข้างหลังแทบไม่มีคนนั่งนะครับ นะฮะสวยจริงๆนะครับนะฮะ นี่ฮะผ้าหลังคาขาวๆเลยนะครับ นะฮะ แผงประตูหลังซ้ายนะครับนะฮะอยู่ในสภาพที่ดีเดิมๆสวยจริงๆนะครับนะฮะ เดี๋ยวผมให้ดูข้างขวานะครับ นะฮะกระจกหลังก็โตโยต้านะครับนะฮะ รถสมบูรณ์มากนะครับ ขับดีขับโคตรดีเลยครับนะฮะผมยังชอบเลยนะครับคันนี้นะฮะสีเทาเขียวเดิมโรงงานจากป้ายแดงนะครับ นะฮะประตูหลังฝั่งขวานะครับ ก็อยู่ในสภาพที่สวยดี ผมทำการสปาให้แล้วรถหอมหอมอย่างกับป้ายแดงรถเหมือนป้ายแดงอีกครั้งหนึ่งเลยนะครับ พี่ๆเนี่ย พี่ดูพื้นผมไม่มีใครได้นั่งเลยนะครับ นะฮะ หายากแล้วนะครับ พี่ดูยางขอบประตูนะครับ นี่ฮะ สะอาดสะอ้านนะครับ ได้มาแบบนี้เลยนะครับนะฮะประตูหลังขวานะครับ นะฮะหายากจริงครับรถสภาพนี้นะครับ นะฮะมือเดียวป้ายแดงประกันชั้นหนึ่งตั้งแต่ป้ายแดงนะครับ นะฮะผมให้พี่ดูนะฮะเบาะคนฝั่งคนขับนะครับ นี่ฮะเดิมๆทุกชิ้นนะครับ นะฮะ จะหาที่ไหนครับแบบนี้นะครับนะฮะ รถสภาพแบบนี้นะครับนี่ฮะ แผงประตูขวานะครับ คนขับนะครับนะฮะอยู่ในสภาพที่ดีไม่มีพ่นสีแต่งสีแต่อย่างใดนะครับ เดี๋ยวผมติดเครื่องให้พี่ๆดูนะครับ นะฮะเครื่องสตาร์ททีเดียวติดนะครับ นะฮะ สตาร์ททีเดียวติดนะครับ กระจกข้างพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้าใช้งานได้หมดนะครับ นะฮะพี่ๆแอร์เย็นเจี๊ยบ แอร์เย็นเจี๊ยบเลยนะครับ พี่เขาเพิ่งเปลี่ยนคอมมาทั้งระบบนะครับ คอมแท้นะครับ เกือบ20,000นะครับเขาบอกผมนะฮะเพิ่งเปลี่ยนมานะครับ นี่ฮะ พี่ทุกวันนี้พี่เขาเปลี่ยนเป็น CHR นะครับเขาไปเปลี่ยนรถคันใหม่นะครับ ก็เลย ขายคันนี้ให้มาให้กับผมนะครับ ให้พี่ๆเอาไปใช้กันนะครับ ผมได้มาผมก็เก็บงานให้แล้ว เรียบร้อยทุกอย่างนะครับนะฮะ ผมให้ดูห้องเครื่องนะฮะสวยๆเลยนะครับพี่ๆนะฮะฝากระโปรงหน้าก็ไม่เคยแกะไม่เคยถอดนะครับเดิมๆนะครับ แก้มก็ไม่เคยแกะไม่เคยถอดนะครับนะฮะฉากเดิมโรงงานนะครับ อยู่ครบเดิมๆนะครับคันหน้าไม่มีชนไม่มีแต่งสีพ่นสีแต่อย่างใดนะครับ 3R นะครับสติ๊กเกอร์เหรียญบาทอยู่ครบนะครับ เดิมจริงๆนะครับ พี่ๆสวยจริงนะฮะ แต้มสีจากโรงงานน็อตบานพับฝากระโปรงก็ไม่เคยแกะไม่เคยถอดนะครับ นะฮะผมไล่ให้พี่ๆดูนะครับนะฮะสติ๊กเกอร์เหรียญบาทฝั่งซ้ายนะครับ นะฮะรถไม่มีพ่นสีแต่งสีแต่อย่างใดนะครับ ฉากเดิมโรงงานเรียงสวยๆเลยนะครับ 3L นะครับ นะฮะเต้าโช้คเม็ดอาร์คเรียงสวยเลยนะครับ นะฮะ น็อตฝากระโปรงข้างซ้ายนะครับ ไม่เคยแกะไม่เคยถอดนะครับนะฮะผมให้ดูนะครับโตโยต้า ฝากระโปรงแท้โตโยต้าสติ๊กเกอร์เลเวลอยู่ครบหมดนะครับพี่ๆนะฮะ ฝากระโปรงแท้นะครับจิกนิ่มๆเลยนะครับนะฮะ ผมให้พี่ๆดูห้องเครื่องนะครับน้ำมันเครื่องคันนี้ผมก็เพิ่งถ่ายให้ใหม่นะครับ นะฮะถ่ายให้ใหม่ให้พี่ๆเอาไปใช้เลยนะครับแหลกพวงมาลัยไม่มีดังนะครับนะฮะตกหลุมอะไรไม่ดังนะครับแน่นๆเลยนะครับคันนี้นะครับนะฮะ พี่ดูนะฮะ เม็ดอาร์คเรียงสวยหมดนะครับนะฮะABS แต้มสีจากโรงงานอยู่ครบหมดนะครับนะฮะกาวเดิมโรงงานฝาครอบเครื่องเดี๋ยวผมเปิดให้ดูก็ได้ครับ ผมมาคนเดียวนะครับ วันนี้นะครับ ผมให้พี่ๆดูเลยนะครับเนี่ยฮะ นี่ฮะกาวเดิมจากโรงงานฝาสูบไม่เคยแกะไม่เคยถอดนะครับ คอยแท้ทุกตัวนะครับ พี่ๆนะฮะ อยู่ในสภาพที่ดีสวยมากนะครับ พี่ๆดูนะครับนะฮะห้องเครื่องนะครับ สวยๆเดิมๆนะครับ เครื่องเกียร์สมบูรณ์มากนะครับ ขับดีเกียร์เปลี่ยนนิ่ม smooth นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตปิดนะครับ วันนี้ผมมาคนเดียวนะครับ ก็จะลำบากหน่อย นะครับ นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูข้างหลังนะครับนะฮะ สวยจริงๆนะครับคันนี้พี่ๆนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูข้างหลังรถไม่เคยติดแก๊สไม่เคยมีอุบัติเหตุ นะครับ ชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำไม่มีแน่นอนนะครับผมทำการรื้อสปาตรวจดูโครงสร้างแล้วนะครับนะฮะ นี่ฮะฝากระโปรงหลังก็แท้นะครับนะฮะฝากระโปรงหลังก็ไม่เคยแกะไม่เคยถอดนะครับพี่ๆนะครับทั้งสองฝั่งนะครับนะฮะ ไม่เคยแกะไม่เคยถอดนี่ครับ เม็ดอาร์คเรียงสวยสะโพกนะครับรางน้ำเดิมๆนะครับอยู่ในสภาพที่ดีสวยๆทั้งสองฝั่งนะครับนี่ฮะสะโพกไม่เคยโดนไม่ เคยพ่นสีแต่งสีแต่อย่างใดรางน้ำสวยๆนะครับ เดี๋ยวผมให้ดู ยางอะไหล่นะครับนี่ฮะ รถเดิมๆนะฮะอยู่หลุมยางอะไหล่กาวเดิมโรงงานอยู่ครบทุกจุดนะครับนะฮะยาแนวนี่ฮะรถไม่มีโดน 100% ไม่เคยติดแก๊สนะครับพี่ๆนะฮะยางไม่เคยลงพื้นตั้งแต่ป้ายแดงนะครับ นะฮะ แล้วก็แม่แรง ประแจมีให้ครบนะครับพี่ๆนะฮะ หายากแล้วนะครับกับรถสภาพนี้นะครับสวยจริงๆนะครับคันนี้นะฮะ สภาพช้างเผือกนะครับผมบอกเลยนะครับนะฮะ คันนี้ผมขาย 198,000 นะครับ 198,000 ดูรถทดลองขับพรานก 5 กทมนะครับรถจอดพรานก 5 กทมนะครับ นะฮะต่างจังหวัดมีบริการส่งถึงหน้าบ้านนะครับ นะฮะพี่ๆหารถให้คุณพ่อคุณแม่ไปใช้ หารถกลับบ้านนะครับหารถใช้งานผมบอกเลยคันนี้ไม่ผิดหวังนะครับ สวยจริงๆนะครับนะฮะพี่ๆนะฮะหายากแล้วนะครับแต่น็อตก็หามาให้ได้แล้วนะครับ นะฮะ ซื้อไปไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับเติมน้ำมันขับอย่างเดียวนะครับผมเก็บงานอะไรให้แล้วทุกอย่างนะครับพี่ๆนะฮะกว่าผมจะได้มาขายเนี่ยกว่าจะมาถ่ายรูปให้พี่ๆดูอย่างนี้มันไม่ใช่ง่ายๆนะครับนะฮะใช้เวลานะครับ นะฮะฝากด้วยนะครับฝากพี่ๆติดตามด้วยนะครับกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมจะหารถดีๆมาให้พี่ๆไปใช้กันนะครับนะฮะ สวยจริงๆนะครับพี่ๆคันนี้นะครับ นะฮะน็อตหามาให้แล้วนะครับฝากด้วยครับโอเคนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ